この世界の支配者になる。
สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ DadDy ติดเกม Channel นะครับแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ครับก็ในที่สุดครับอาวุธ 3 ดาวของตัวละครใหม่นั่นก็คือเกลวินนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ เกลวินครับลูกเตะวายุสลาตันครับนี่ครับกับเสื้อดำสุดเท่นินจาวายุสลาตันนะครับไปดูเอฟเฟกต์กันครับนี่ครับเตะวายุสลาตันบึบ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  โอ้โหสวยงามครับย่ำหน้าเข้าไปครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสุ่มตัวนี้กันเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้พอดีผมได้ฝั่งปีศาจด้วยครับศึกด่วนเดี๋ยว สุ่มเสร็จเดี๋ยววันนี้เย็นนี้ครับเดี๋ยวเจอกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับเดี๋ยวเรามาจัดตัวก่อนนะครับมาลองดู ว่าก่อนที่จะอัพอาวุธ3ดาว จะใช้เอฟเฟกต์เป็นแบบใดครับ มาดูครับ ปึ๊บ เราไปดูนะครับนี่ครับ เปิดมาด้วยครับโซนิกครับฝังสี่เงาไปก่อนครับ1ทีเบาๆครับ ปึ๊บเกียววินนี่ดีอย่างครับไม่ต้องใช้ลูกไฟนะครับลูกไฟไม่ต้องมีก็ใช้ได้ครับนี่ครับไล่เตะไปหลังจากนั้นครับเตะครับนี่ครับลูกเตะตึบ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  ปึ๊บโอ้โหก็ปกติปกติครับทั่วไปครับเดี๋ยวเราก็ลองไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราไปสุ่มครับมาดู skill กันก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับ เตะวายุสลาตันนะครับโจมตีรายเดี่ยวต่อเนื่อง4ครั้งเหรอ และสร้าง damage 200% จากพลังโจมตีแล้วก็ stun 2ตัวนะครับ ไม่ดูแม่นยำนะครับ stun 2ตัวชัวร์ครับ แต่ถ้าเราอัพนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าเราอัพเป็นอาวุธ3ดาวและจะ มีอะไรเพิ่มขึ้นมั่ง หลักๆนะครับก็นี่ครับ เลสไม่ตายแล้วสร้าง damage จาก200เป็น 260% นะครับ แล้วก็ stun 3เป้าหมายนะครับ ไม่สนอัตราความแม่นยำนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา มาครับรอบแรกครับนี่ครับโอ้ทองทอง4ชิ้นนะครับ อันนี้ไม่ได้มาไปเรื่อยๆเลยครับ ทองทอง4อีกแล้วโอ้ยอันนี้เพียบเลยครับ3 7 8 9 10 11 12 13เลยครับ14 15 16ครับ อ๋อเพิ่มอีกโอ้โหกล่องส้มมาอีกกล่องทองมาอีกโอ้โหเกือบครบแล้วครับตอนนี้เต็มหรือยังมาดูกัน โอ้โหอีก10ครั้งพอดีครับตามที่ได้เก็บไว้ครับนี่ครับปรึมเรียบร้อยครับก็ได้อีกโอ้ยรอบนี้ได้เศษทองเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็รับของกันครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปอัพกันครับแล้วก็มาเช็คกันครับว่า damage ก่อนที่จะอัพกับหลังอัพจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับผม มาครับ เดี๋ยวเรามา test damage กันก่อนนะครับ แล้วก็ test skill กันนะครับของเกวินนะครับ ว่าก่อนที่เราจะขึ้น 3 ดาวจะมี damage สักแค่ไหนกันนะครับ นี่ครับเปิดมาครับก็ โซนิก2กันเลยนะครับ ulti ไปนี่ครับที่อาชูราคาบุโตะครับหรือฝั่งซี่เงาขั้นสุดยอดใส่เข้าไปดีครับติดไม่ย่อท้อยุงไล่ตบไปอีกหนึ่งทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บเกวินไล่ตีไปครับ1ล้าน damage ครับหลังจากนั้นครับยุงปาดไปครับจู่โจมพิษตาใส่โซนเอ้ยวัคซีนแมนครับเริ่ม โจเอ้ยวัคเอ้ยจำชื่อไม่ได้สักทีเกวินครับไล่เตะไปครับ1,500,000 damage ครับหลังจากนั้นครับนี่ครับลูกเตะวายุสลาตันใส่ไปปึ๊บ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 5,300,000นะครับก็แรงพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง up skill 3 ดาวกันนะครับ ว่าจะมี damage สักเท่าไหร่จะคุ้มกับการที่เราจะ เอาตั๋วที่เราเก็บไว้มา ใช้กับ เสื้อตัวนี้ไหม มาครับเพิ่มมาอีก 37,000นะครับ หลังจากนั้นนะครับไป test กันเลยดีกว่าครับ ว่าจะมี damage ขึ้นมาสักเท่าไหร่ครับผม ไปครับคนเดิมเลยครับจะได้ เช็คง่ายๆครับ เหมือนเช่นเคยครับ ก็เปิดไปครับที่โซนิกเพื่อจะเร่งความไวให้กับเกวินของเราครับฝั่งสี่เงาครับนี่ครับฟืบบึ้มครับ ปึ๊บปึ๊บหลังจากนั้นครับยุงมอสกิโต้เกิร์ครับปาดไปที่วัคซีนแมนครับฟรึม12 ล้านครับแล้วก็ไล่เตะไปอีกที1,600,000 damage หลังจากนั้นครับนี่พระเอกของเราลูกเตะวายุตันตุ้ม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  บึ้มครับ7,800,000ครับเพิ่มมา1,500,000 damage ครับโอ้โหพอสมควรนะครับมันโหดมากนะครับถ้า damage เยอะกว่านี้ก็คงจะแรงกว่านี้ครับ มาครับก็ของแล้วก็ damage พลังโจมตีก็ประมาณนี้เลยครับที่เห็นเลยนะครับของก็ยังไม่สุดอะไรไม่มีอะไรสุดเลยนะครับ ส่วนดาวม่วงก็จะได้แค่3นะครับยัง up ขึ้นไม่ได้ยังไงวันนี้เดี๋ยวขอไปลง ศึกดวลฝั่งปีศาจก่อนแล้วกันครับยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับก็วันนี้ครับช่อง DadDy ติดเกม Channel ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับ ชมคลิปกันจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม